ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการของดีเมืองหลวง 50 เขตกันแล้วนะคะมาหลังจากที่ท่านผู้อำนวยการเขตลาดพร้าวนะคะพาไปดูโครงการดีๆนะคะของเขตลาดพร้าวที่ทำให้กับประชาชนในพื้นที่แล้ว แต่ที่สำคัญนะคะพลาดไม่ได้ วันนี้เมื่อมาที่เขตลาดพร้าวแล้วนะคะ อีกหนึ่งสถานที่ที่เราต้องมาเลยนะคะ ที่ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัยศรีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ ว่าที่ตำหนักนี้เมื่อมาแล้วเนี่ยท่านคุณผู้ชมนะคะ จะต้องทำอย่างไรในการกราบไหว้ที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะพิมพ์ก็มาอยู่กับท่านซือฟูนะคะ หรือว่าพระอาจารย์ที่ดูแลพระตำหนักเจ้าแม่กวนอิมนะคะแหมอยากรู้เลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีมานานหรือยังคะพอจะ
มีมานานแล้วค่ะ
เล่าประวัติ
ค่ะ
ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะก็ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัยศรีแห่งนี้นะคะก็มีท่านพระเดชพระคุณพระอาจารย์ใหญ่ดร.เสกกงเสงท่านเป็นผู้
ค่ะ
ริเริ่มบุกเบิกในการสร้างตำหนักพระมหาเจดีย์พระตำหนักแห่งนี้ก็จะมีพระแม่กวนอิมประธานองค์นี้กับเจ้าชายฮั่งยีแล้วก็มีคังคกสามขานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนมาไหว้สักการะท่าน
อืมค่ะ
ให้สมพรปรารถนา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ายาวนานมากี่ปีแล้วคะพอท็ราบไหมคะ
ก ตั้งแต่20 ปีแล้วค่ะ
โอ้20กว่าปีแล้วเหมือนกันนะคะแล้วเวลาประชาชนที่
ใช่ค่ะ
เข้ามากราบไหว้
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยถ้าเข้ามาเนี่ยพิมพ์เข้ามาก็งงๆแล้วค่ะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไงก่อนนะคะให้
ค่ะ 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 ค่ะทาง
พระอาจารย์แนะนำหน่อยละกันค่ะ
ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัยศรีแห่งนี้ก็จะมีธูปมหามงคลนะคะ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะมาเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรามานมัสการพระแม่กวนอิมว่าวันนี้เรามาขออะไรจากท่านมั่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราจะนำกระดาษอันนี้ที่ชาวจีนจะรู้ไปเผาเพื่อส่งสารให้กับพระแม่กวนอิมได้รับทราบว่าวันนี้ทุกคนได้มาขอพรอะไรจากท่าน
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็เป็น สื่อสารตรง
อันนี้คือเสร็จในขั้นตอนที่เมื่อมาถึงครั้งแรกเลย
ชื่อ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีอะไรอีกคะหลังจากที่พอไหว้เสร็จแล้ว
นะคะ ก็พอหลังจากไหว้พระแม่กวนอิมเสร็จแล้วเราก็จะเดินดูรอบๆนะคะจะมีไหว้เป็นราศีปีเกิดของเราพระประจำวันเกิดแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกทุกๆพระองค์ที่เรารู้จักหรือว่าเป็นพระไทยก็มีพระจีนก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ อืมอ๋อ
ธูปนี้เราก็สามารถนำสวด รอบๆได้
นะคะ ค่ะหลังจากที่เราไหว้สักการะนะคะพระแม่กวนอิมเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาเดินชมนะคะว่าแหมในนี้มีอะไรกันบ้างจุดแรกเลยนะคะ
ค่ะ
รบกวนพระอาจารย์แนะนำเลยดีกว่าว่าจุดนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะจุดแรกก็คือองค์นี้ก็คือเป็นท่านตักมอโจซือนะคะ
อืมค่ะมี
ท่านจะเป็นผู้บุกเบิกนำพระไตรปิฎกมาสู่ประเทศอินเดียเป็นเริ่มแรกค่ะนะคะค่ะเป็น
อืมค่ะ ค่ะ ก็คือนำพระไตรปิฎกเนี่ยแหละมาสู่ที่อินเดียก่อนที่จะมาถึงเราตรงนี้เลยนะคะก็จะต้องมากราบไหว้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ก็คือท่านตักมอโจซือ มาราชการท่าน
ตรงนี้เหมือนกัน นะคะก็เรียกว่ามีประวัติ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะหลังจากตรงนี้เสร็จแล้วนะคะด้านข้าง
ค่ะหลังจากตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเป็น
ตรงนี้
พระพุทธเจ้าเลยละกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะสัตยมุนีทุกคนมาถึงที่นี่เราก็จะมีจุดแรกก็คือมาไหว้ท่านด้วย
ค่ะ อื
นะท่านจุดแรกนะคะแล้วก็ไหว้พระแม่กวนอิม
ม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็เวลาเวียนเทียนวันนี้สาขะ ก็เราก็จะมาเวียนเทียนมาสักการะท่านที่นี่
อืม ก็ต้องมาสักการะที่นี่เหมือนกัน
ใช่แล้วก็มาห่มผ้าจีวรให้ท่าน
อืมนะคะ
นะคะ ก็วันค่ะวันที่ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
นี่ก็ นะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเชิญด้าน
ค่ะ แล้วก็ไปด้านนี้ต่อค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงด้านนี้ล่ะคะพระอาจารย์คะ
ตรงนี้นะคะเราก็จะเรียก เสด็จพ่อพระศิวะทุกคนจะรู้จักกันดีนะคะ
อื ม ค่ะ
แต่ทีนี้ชาวจีนของเราเราจะเรียกท่านว่าทีกงหรือทีตีแปะบ้อชาวจีนก็จะรู้จักว่าทีตีแปะบ้อคือตรงไหนยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
ชาวจีนเวลาคนจีนจะมา
ส่วนใหญ่จะขออะไรจากท่านคะถ้าเป็นคนจีน
ขอก็ ขอทุนจีนก็ขอเรื่องการค้าการงานแล้วก็การแต่งงานเวลาทำธุรกิจอะไรเราก็จะไหว้ฟ้าดินก็คือองค์นี้แหละ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ แต่คนไทยทั่วไปก็เรียกเสด็จพ่อพระศิวะคนจีนก็เรียกทีตีแปะบ้อคนไทยทีพูดอีกทีก็เรียกเทพเจ้าฟ้าดิน ส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเปาวุ้นจิ้นใครๆก็จะรู้จักกันดี
นะคะ
นะคะ
จะเป็นความยุติธรรม
ส่วนด้านนี้ก็ ใช่ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นเทพเจ้าเก้าพระองค์นะคะเทพเจ้าเก้าพระองค์ก็ความหมายก็คือเวลาช่วงเทศกาลทานเจ
แล้วนี่ล่ะคะ ค่ะมีความหมาย อื
เทพเจ้าเก้าพระองค์เนี่ยปีหนึ่งท่านก็จะเสด็จลงมาจดบันทึกความดีความชอบของทุกๆคน
ม ค่ะ
เช่นวันเทศกาลกินเจ9วันนี้ท่านก็จะมาจดบันทึกละ ใครทำอะไรมั่งใครมาขอพรอะไรมั่ง
ค่ะ
ท่านก็จะพอหลังจาก9วันแล้วท่านก็ขึ้นไปทูลเบื้องบน
อ
ว่าใครมาขอือะไรท่านก็จะมาประทานพรให้
ม ค่ะ เมื่อเราไหว้พระฝั่งด้านนู้นเสร็จแล้วฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นตรงพระมหาเจดีย์
ค่ะ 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 ค่ะพระมหาเจดีย์พระเจ้าหมื่นพระองค์
หนึ่งพระองค์ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีพระแม่กวนอิมพันมือ
อื
พันเนตรพันกรนะคะ
ม ค่ะ
จะมี4องค์4ทิศนะคะทุกคนมาถึงที่นี่แล้วเราก็จะ
ค่ะ จะต้อง
มีจัดธูปเทียนสักการะท่าน4องค์4ทิศก่อนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมีถังโอมนะคะ
ค่ะ
มีทั้งหมด108ใบ นะคะจะเป็นคาถาหัวใจของพระแม่กวนอิมอมมานีแปะหมี่หง
อ๋อค่ะที่เป็น ค่ะ อื
เราก็จะมีหมุนรอบๆเนี่ย108ใบเพื่อสะเดาะเคราะห์ล้างบาปเวรกรรมเสริมบารมีให้กับตัวเรา
ม ค่ะ อืมนั่นคือกิจกรรมที่เราจะต้องทำในชั้นนี้เมื่อเข้ามาถึงก่อนใช่ไหมคะหลังจากนั้นล่ะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ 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 ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมีสามารถขึ้นไปชมกิจกรรมฝาผนัง แต่ละเรื่องราวแต่ละชั้นนะคะก็อยู่ที่ภายในเราก็จะมีลิฟต์พาขึ้นไปนะคะ
อืม ค่ะ ด้านใน อืมค่ะแล้วก็ยังมีชั้นสำคัญที่บอกว่าไม่ได้เปิดกันบ่อยๆด้วย
ค่ะทั้งหมด12 ชั้น ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะอยู่ชั้น 12เท่ากับชั้น21นะคะ
อืมค่ะ เท่ากับชั้น21เลยนะคะวันนี้จะเปิดโอกาสให้กับทางรายการ
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีเดี๋ยวพาไปชมข้างบน
ไปชม ได้ค่ะนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ชั้นที่12ค่ะ
ชั้นที่12ถ้าเทียบก็คือชั้นที่21
ใช่ค่ะ 21
โอ้นะคะชั้นนี้มีความสำคัญยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะชั้นนี้ก็จะมีความสำคัญก็คือพระบรมสารีริกธาตุ
อื
นะคะจะมี8 ประเทศแล้วก็อยู่ตั้งอยู่ไว้8ทิศ
ม ค่ะ อ
นะคะแล้วก็มีกิจกรรมฝาผนัง
ืม
ประวัติของพระเจ้า
ค่ะ
นะคะล้อมรอบเป็นประวัติตั้งแต่เริ่มนะคะ
อื มค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับคนที่ขึ้นมาถึงชั้นนี้แล้วใช่ไหมคะก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะมีพวงมาลัยนะคะจะมีพวงมาลัยเพื่อว่ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุมาอธิษฐาน
จะต้องมา มีพวงมาลัยตรงนี้ ค่ะ อืม ค่ะ อื
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราว่าวันนี้เราจะมาขอพรท่านเรื่องอะไรเสร็จแล้วเราก็จะมีการเดินเวียนเทียนสวดคาถาหัวใจของท่านอมมานีแปะหมี่หง3จบก่อน
ม ค่ะ คือ ค่ะ อืม ค่ะ
พอ3จบแล้วเราก็มาถวายพวงมาลัย
ก็ ถวายพวงมาลัย
ค่ะแต่ละช่องเราก็จะมีความหมายนะคะจะมีสมพรปรารถนามีสิทธิโชค
อืม ค่ะ
มีการค้าร่ำรวยอยู่ที่ว่า
ก็คือจะมีพรดีๆที่อยู่ในแต่ละช่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วจริงๆแล้วชั้นที่21หรือชั้น12เนี่ย
ใช่ค่ะ
เปิดทุกวันไหมคะเหมือนข้างล่างไหมคะ
เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อื
ค่ะ 9 โมงถึง 4 โมงเย็น
9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น
ถึง 4 โมงเย็นค่ะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ
ย้ำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยก็จะกราบไหว้ได้แค่
ค่ะ วันธรรมดาก็จะมีไหว้แจกที่ชั้น2นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราจะมีชั้นใต้ดินลงไปอีก
อื
นะคะ จะเป็นวัตถุโบราณนะคะ
ม ค่ะ
ค่ะชั้นนี้ก็เราจะนมัสการพระแม่กวนอิมนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ละชั้น 12 ชั้นก็
อืม
12เรื่องราวมี 12 เรื่องราวแต่ละชั้นแต่ละเรื่องราว
12 เรื่องราว ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์ที่พาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะนี่เราก็ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังมีอีกช็อตสุดท้ายนะคะที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวไปตามชมกันค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับรายการในวันนี้นะคะโหพูดง่ายๆว่าโครงการดีๆของเขตลาดพร้าวเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5นะคะเป็นประจำแบบนี้นะคะและอย่าลืมนะคะทุกวันพฤหัสนะคะเวลา 15:10 น.ถึง 16 น.นะคะ MetroTV โทรทัศน์มหานครโทรทัศน์ของคนกรุงเทพนะคะแล้วอย่าลืมก่อนจากกันวันนี้นะคะช่องของเราเมืองหลวงของเราทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI 221 วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ